ไอ ดี นี้เป็นของ Android นะฮะ ชื่อ ไอ ดี Red Hair ผมแดงนั่นเอง โอเคมาเดี๋ยวเราดูก่อนนะฮะ เลเวล สี่สิบเจ็ด Overboost สิบสี่ นะ แต่ก่อนหน้านี้เราเคยเจอแค่เวล สี่สิบ กว่า Overboost ยี่สิบแปด อะไรเงี้ยมันเยอะกว่า จริงๆ ควรอัพให้มากกว่านี้นะ โอเคมา เดี๋ยวเราดูก่อน อ่ามี สอง สาม อี เอ็กซ์ โอ้โห น่าจะ ไอ ดี เก่านะ น่าจะเก่าเลยแหละ แต่อาจจะไม่ได้เล่นนะ คิดว่าอย่างนั้น อันนี้จากที่ดูเหมือนเขาจัดเป็นสายหมัดนะครับ ถ้าจัดสายหมัดผมจัดหมัดต่อไปเลยนะ ผมจะไม่สลับให้นะ อ่า จัดหมัด จัดหมัดก็หมัดต่อเด้อ อ่า เดี๋ยวขอจัดหมัดให้แป๊บนึง อันนี้โอโรบินะครับ แล้วก็ในส่วนของฟี่บุก อ่ะ เสร็จ ต่อมาหาพ่อ พ่อไปใส่ พ่ออยู่ไหน เอ๊ะ พ่อไม่มีอ่ะ ไหนนะไหนนะ ขอหาแป๊บหนึ่ง มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้ไคโด จัดได้ไม่สุดด้วยดิ ขาดพ่อนะครับ อืม ขาดพ่อนะสิ ขอเช็คแป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปุ่มออกฟาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครบ กัปตัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ มันขาดพ่อครับ เนี่ยต้องเอาพ่อมาแทนตรงนี้คือจบเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย พ่อแทนตรงเนี้ย จบเลย เอ้ย พ่อแทนตรงนี้ พ่อแทนตรงนี้ ได้แล้วเนี่ย มันขาด มันขาด เออ ไม่ได้ว่ะ ขาดพ่อครับ พ่อแทนตรงนี้คือจบนะ อันนี้คือย้ำอีกที มีพ่อเมื่อไหร่เอามานะ ที่ผมไม่จัดให้เพราะว่า อ่า คุณจัดเป็นหมัด ผมได้จัดหมัดให้นะครับ อันนี้สีน้ำเงินเนาะ ขอเคลียร์แป๊บหนึ่ง เหมือนไอ้ดีมันไม่ค่อยมีตัวเล่นเลยว่ะ แป๊บนะแป๊บนะ อ่า อันนี้ไว้นี่เนาะ โอเค สามดาว สามดาว อ่า มีฟี่รอนะครับ แทนเลย ปึ๊บ อ่า ตอนนี้เจ็ดแท็กแล้วนะ จบนะครับ ส่วนสีน้ำเงินเนาะ ส่วนไอ้สองตัวนี้คือตัวฟรีนะครับ ไอ้ไอ้สองตัวนี้คือตัวฟรีนะ แช้งเอาลงมาได้ถ้ามีตัวเล่นนะครับ ส่วนแม่ใหญ่เนี่ยผมไม่แนะนำนะ ถ้าจะเล่นแม่ใหญ่เล่นเลจูดีกว่า อย่ามองว่าเป็น อี เอ็กซ์ แล้วควรจะเล่นนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า แฟรงกี้ก็ได้ แต่เลจูดีกว่าแฟรงกี้นะครับ อ่า สีแดงจบ สีแดงจบ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีตัวเล่นแล้วนะ ผมเห็น ไอ ดี แล้วแบบถอนหายใจเลยอะ โอเค เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เหมือนเจ้าของ ไอ ดี จะไม่ค่อยได้เล่นนะ จากที่ดูเนี่ย แต่มีตัวละครพอสมควรนะครับ อืม ตอนนี้ที่จัดให้ได้เป็นประมาณนี้ก่อนนะ หกแท็ก เพราะว่ามันไม่มีโซโลครับ มันเลยได้แค่ หก แท็กเท่านั้น ส่วนตรงเนี้ย รอบุก ตรงเนี้ยโซโล อี เอ็กซ์ ถ้ามีเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็เป็น หก แท็กเล่นไปก่อน เนาะ อันนี้สีแดงนะครับ อันนี้หน้าโบนัส ปึ๊บ โอ้โห โบนัสก็น้อย เพราะตัวมันน้อยอ่ะ ไอ ดี รู้สึกได้เลยว่า ไอ ไอ ดี ตัวน้อยอ่ะ โอเค อันนี้คือคำตอบถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าเป็นผม ถ้าเป็น ไอ ดี ของผมจะทำยังไงใช่ไหม เมื่อกี้จริงๆอ่ะ ถูกแล้ว เอ้า มีนี่หว่ารอบุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ อ่า แค่ตรงนี้นะ โซโล อี เอ็กซ์ นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมคุยกันว่าถ้าเป็น ไอ ดี ผมก็เล่นแบบเมื่อกี้แล้วครับ ถูกแล้วครับ กราฟ อ่า เล่นอย่างเงี้ยถูกแล้ว เพราะว่าสีน้ำเงินมันเล่นลำบากเนาะ ส่วนไอ้คู่เนี้ยมันเล่นได้นะ พอจะซับ โอ้โห ประเด็นเลยนะ ประเด็นเลยนะ คุณเห็นปะ สองดาวไม่อัพ เห็นไหม ไม่อัพ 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 สองสามดาวคุณไม่อัพอ่ะ อ่ะ ง่ายๆคำตอบ ตอนนี้ต้องทำอะไรใช่ปะ ไปอัพตัวละครสองดาวสามดาวให้เสร็จ ครับ ตอนเนี้ยทำได้เท่านี้ แนะนำได้เท่านี้ เนาะ ส่วนที่เหลือก็เอาเหรียญพวกนี้ไปใส่ตัวละครพวกนี้ซะ เนี่ย เนี่ย เอามาใส่ซะ ซับมันจะได้หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้คือเรียกง่ายๆว่าเล่น เล่นมาผิด เล่นมาผิด แต่ ไอ ดี นานไหม นานมาก ไอ เรียกว่า ไอ ดี เก่าเลยก็ยังได้นะ เพราะว่าทันตั้งแต่ไม่ใหญ่อะ แต่ว่ามันจะทันทั้งหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ อันนี้แป๊บหนึ่งรู้สึก เปลี่ยนใหม่ดีกว่า กลัวมีปัญหา เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวขอขึ้นหน้าใหม่เลย เออ ไม่อยากมีปัญหา เนี่ย อย่างที่ผมบอก มันเป็น มันเป็น ไอ ดี เก่าไง เหรียญน่ะ ดูรู้เลยอ่ะ ไม่ ไอ ไอ ดี เก่าแต่ว่าดันไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ เสียดายตรงนี้มากกว่า อ๋อ อันนี้ไม่ได้ นี่ นี่ อีกเหรียญคือคาตาคุริโร่นะครับ คาตาคุริโร่นะ เอามาใส่ตรงนี้นะ ช่องสุดท้ายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเช็คเหรียญเลย ไม่จัดอีกแล้ว เนี่ยแลก ทำไมหลายคนแลกเยอะจังอ่ะ แต่ไม่อัพ งงมากเลยอ่ะ ไม่มีค้อนใช่ไหม โอ้ โอ้โห อย่าบอกนะว่าไม่อัพ ให้ตายเถอะ แลกเยอะแต่ไม่ได้อัพจ้า มันมามาหายหายครับ ไอ ดี อ่ะ แต่เหรียญเก่ามีก็คงมีไม่มีไม่สุดด้วย เพราะว่ามันมามาหายหายไง อ่ะ งั้นจัดอันนี้แทนเลย อีกเหรียญนึงคือบาโทโลแดงนะครับ สายโล่เน้น skill สองเนาะ โอ้ยหายหายยาวเลยอ่ะ โอ้ มาเล่นช่วงอาคาแล้วก็หายไปเลยว่าง่ายเออ ใช่ครับ เนี่ยเห็นว่ามันมาทันช่วงแรกอ่ะ แต่มีเหรียญ มีเหรียญแต่ไม่อัพ แปลว่าไม่มีนะ เนี่ย เหรียญมีอย่างเงี้ยเนี่ยในอย่างชิริวเนี่ยเห็นป่ะ ดูดิ เมื่อคีย่นตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โดยตามปกติถ้าตีคีมันย่นแค่สามนะครับ อันนี้แม่งย่นห้านะ ย่นดีมากนะครับ เนี่ยมันมันไม่ทันอ่ะ เนี่ยมีแจ็คอย่างเงี้ยคือแบบ เสียดายอ่ะ เออ เรียกว่าเสียดายดีกว่าเนี่ย นักนักแสดงมือหนึ่งวาโนะก็เป็นสามแจ็ค เห็นปะ ถ้ามีเหรียญแจ็คด้วยนะ อีมีเหรียญโซโซด้วยนะ เล่นสายแบบสายบุกได้เลยนะครับ เพราะเหรียญหนึ่งก็ย่น skill สองมาอยู่ธงศัตรูใช่ป่ะ อยู่ธงศัตรูตีแรงขึ้น แล้วก็อยู่ธงอ่า ดึงได้ก็เพิ่มเลือดอะไรเงี้ย มันได้หลายเซตเลย เสียดายอ่ะ เสียดายไอดีครับ ที่ที่กำลังไอ้นี่คือผมเสียดายนะ ส่วนเหรียญจัดอะไรให้มากไม่ได้ เพราะเหรียญที่สำคัญไม่มีเลย ตรงๆไม่มีเลย มันเล่นได้แค่แค่แค่อย่างเซตเนี้ย อันนี้ได้ครับ เซตอื่นจัดมาสวยๆนะ แต่แต่เล่นไม่ได้นะ แค่แค่จัดสวยเฉย เนี่ยไม่ได้เลยอ่ะ เออ ไม่ได้เลย เดนล็อกมีไหม โอเค เลดล็อกไม่มีแต่มีฟี่ดึงธงก็โอเคละ ช่วงฟรีเลนล็อกก็ไม่ได้เล่นนะครับ ช่วงโซโลก็ไม่ได้เล่นด้วย โอเค ถือว่าผมจัดให้เขาไปแล้วกันนะ ส่วนเขาจะใส่เซตไหนก็แล้วแต่เจ้าของ ไอ ดี ละกันนะครับ ปึ๊บ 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 โอ้โห อย่าบอกว่าไม่ได้อัพนะ คือเซตเนี้ย คือเซตเนี้ย ถ้า ถ้ามีเหรียญนะ ถ้ามีเหรียญใส่แบบนี้นะครับ ส่วนอันเนี้ยสามารถทำโยกได้ หรือจะรอสามไคโดก็ได้ สามไคโดก็ได้ แล้วค่อยโยก นั่นเองนะ โอเคนะ โอเคนะ อ่ะ อันนี้คือเหรียญ มา เดี๋ยวเรามาสรุปสำหรับ ไอ ดี นี้ก่อน ต้องบอกก่อนนะว่าเป็น ไอ ดี ที่เหรียญเก่ามากแต่มีไม่ครบ นะครับ ไอเหรียญที่สำคัญก็ไม่มี เช่น King Event Ulti Event ถ้าเป็นผม ไอ ดี แบบเนี้ย ตรงๆนะ กูขายเลย ไม่มีอะไรให้คิด เนี่ย ไม่มีอะไรคิดเลย ไอ อี เอ็กซ์ กันน้อย เล่นก็ไม่ค่อยได้เหรียญมีก็ไม่ครบงงป่ะเหรียญที่จำเป็นอะไอเหรียญที่มีไม่แค่สวยมันได้แค่สวยไงแต่มันไม่ใช่เหรียญที่เอาไว้เล่นแค่เหรียญสวยแต่ไม่ใช่เหรียญเล่นนะครับแยกกันก่อนนะดังนั้นมันเลยไม่รู้ดิเป็นผมผมขายแต่ถามว่าได้ราคาไหมก็ไม่อีกคนอาจจะยอมซื้อแค่เหรียญเฉยๆอะแต่ยังคิดแล้วคิดอีกอะถ้าเป็นผมนะผมไม่คิดแล้วคิดอีกกูจะซื้อดีป่าวะเพราะฟรี อี เอ็กซ์ ก็ไม่มียามาโตะก็ไม่มีที่เหลือต้องเปิดใหม่หมดมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มถ้าขายได้แค่เหรียญจริงๆอาจจะห้าร้อยพันเดียวแค่นั้น ถ้าเป็นผมจะขายแล้วเงินก้อนนั้นนะมาซื้อ ไอ ดี ใหม่ที่เป็นนิกะอย่างตอนนี้ยังดีสักกว่า ครับเอาแบบที่ทันอีเวนต์รอบที่แล้วเนี่ยนะที่มีฟรีแบบดึงธงเด้งเด้งเลือดอ่ะก็ยังดียังดีกว่า ไอ ดี แบบเนี้ย ครับหรือ ไอ ดี ที่ผมเพิ่งขายราคา พันห้าร้อย ก็ยังดีกว่า ไอ ดี แบบนี้นะแม้ว่า ไอ ดี นี้เหรียญเก่าก็จริงแต่บอกแล้วไงว่ามันเล่นไม่ได้ <laughs> ครับเหรียญเก่าแต่เล่นไม่ได้ผมเลยไม่นับว่ามันเล่นได้ละกันนะฮะก็น่าจะสรุปให้ได้เป็น ประมาณเนี้ยเออคือไม่รู้ดิเป็นผมไม่ไม่อยากแนะนำให้เล่นต่อสำหรับ ไอ ดี นี้ นั่นเองนะครับเป็นไปได้เปลี่ยนหา ไอ ดี ใหม่เนาะ